มันเป็นอะไรที่ตั้งตัวไม่ติดจริงๆนะฮะก็อย่างที่ทุกๆคนพูดไว้ทุกคนมีหัวใจเป็นนักสู้แวบแรกที่ตัวเองคิดก็คือคงต้องปิดเพื่อให้ตัวเองรอดตัวเองอะรอดแน่แต่คนอื่นที่กอดคอกันมาไม่น่าจะรอด เป็นอะไรที่ตั้งตัวไม่ติดจริงๆนะฮะ ก็อย่างที่ทุกๆคนพูดไว้ ทุกคนมีหัวใจเป็นนักสู้ แวบแรกที่ตัวเองคิดก็คือคงต้องปิด เพื่อให้ตัวเองรอด ตัวเองอะรอดแน่ แต่คนอื่นที่กอดคอกันมา เป็น10 ปีก็ ไม่น่าจะรอด เพราะฉะนั้น ครอบครัวเราตัดสินใจแล้วว่าคงจะต้องลุยต่อ พร้อมๆกับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ ตัดสินใจที่จะสู้กันต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะต้องไปส่งกัน Delivery ไปส่งกันถึงบ้าน พี่ขอไปด้วย ป้าเปิ้ลแม่จูน ก็จะกอดคอกันไป ไปกับพนักงานไปกับพวกเราไปส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลย ตอนนี้ก็ลูกค้าทุกคนนะฮะ รักษาตัวอยู่กับบ้านไว้ ป้าเปิ้ลกับแม่จูนจะไปส่งอาหารจะไปส่งสินค้าของมาดามกัชชาด้วยตัวเราเอง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ล็อกดาวน์ขนาดไหน เราก็ขอสู้ต่อเท่าที่จะทำได้กราบหัวใจของทีมงานทุกคนนะฮะ ก็ขอให้คนไทยทุกคน สู้ไปด้วยกัน อย่าท้ออย่าปล่อยให้ตัวเองจมน้ำ สู้ๆนะพี่น้องชาวไทยทุกคน